ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านนะครับกับสวัสดี ทุกคนนะครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกล สำหรับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา เยี่ยมทางสวนพี่น้องเพิ่น นะครับผู้เพิ่นเฮ็ดเกษตร เจ้าของพื้นที่เพิ่นบ่สะดวก ใน ให้การสัมภาษณ์นะครับเพิ่นก็ยังบ่พร้อมก็เลยเพิ่นบ่อยู่นะครับเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็เลย ขออนุญาตเพิ่นเขาถ่ายทำ นำภาพ นำหัวน้ำสวนเพิ่น ให้พี่น้องรับชมก่อนอื่น ทางช่องขอรายงานตัวครับ คนรักเกษตรสวนพิรมไพร ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวคนจนผู้ยิ่งใหญ่ นะครับคนอุดรบนสินบนตอนบนเนื้อบนหนังนะพี่น้องขอ คารวะ ทุกท่าน <laughs> ที่เคารพนะครับเพื่อนๆ เขามาเยี่ยมชมนะครับการเปลี่ยน การเยี่ยมชมในหัวในสวนของเพิ่นกะสีมี ครับหลายอันหลายอย่างพี่น้องเฮากับเบิ่งนะครับการ ปรับ เปลี่ยน ของสวนแต่ละสวนก็ ดีไปคนละอย่างนะครับ ส่วนทางนี้เป็น มะเขือคางกบนะครับบักพริก อันนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่นได้หลาย ลบหลายเล่าหรอครับพี่น้อง นะครับ ทางสวนของเพิ่นก็อยู่ บ้านโนนอำนวยนะครับบ้านโนนอำนวยหมู่ที่เก้า นะครับตำบลหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อนๆเข้ามา ผมก็จะได้พาอัปเดตเยี่ยมชม น้ำหัวน้ำสวนเพิ่น นะครับเพิ่นก็ได้ปรับได้เฮ็ดดีครับได้เฮ็ดดี วิถีชีวิตของ การดำรงชีพของเพิ่น ส่วนในหนองสานี่เพิ่นก็เลี้ยงอันน้องน้อยน้อยนี่เพิ่น อาสาน้อยนี่เพิ่นปล่อยปลาดุกครับพี่น้องปล่อยปลาดุก หลายครับปลาหลาย พี่น้องเพิ่นก็ใส่ ผ้าดำปูครับผ้าดำปูพื้น ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์เพิ่นเขามาใส่นะครับ เพิ่นก็ ผมรู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีครับเยี่ยมมากเลย ทางรอบข้างเพิ่นก็ปลูกตะไคร้ปลูกฮง นะครับ ปลูกบักฮงหมากรกดีครับพี่น้อง ก็มีโอกาส ดีที่สุดแล้วครับเพราะว่าได้มาเยี่ยมชมพาพี่น้องเยี่ยมชม มีทุกสิ่งทุกอย่างของอยากของกิน นะครับเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นปรับ สภาพดินเพิ่นได้ดีครับ เพิ่นวางแผน ได้ดีเยี่ยมมากครับพี่น้องก็ทั้งรอบ รั้วรอบข้างเพิ่นมันก็ปลูกกล้วยครับปลูกกล้วย กล้วยสายหลายสายพันธุ์ นะครับได้สอบถามเพิ่นเบิ่งแหน่แล้วก็เพิ่นก็เลยว่า นำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง นะครับ การเฮ็ดห้วยเฮ็ดสวน พื้นที่ของเพิ่นก็สิประมาณอยู่ 3 ไร่ กว่าๆเนี่ยครับพี่น้อง มีการ วางแผน เจาะน้ำครับเพิ่นก็เฮ็ดอย่างดีครับพี่น้องเพิ่นก็ลงทุน เจาะน้ำ ติดโซลาร์เซลล์นะครับบ่อบาดาล ระบบน้ำเพิ่นก็ไหลหมุนเวียนอยู่ตลอด24 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีที่เก็บผักหม้อ ฟืนไฟเพิ่น สำหรับโซนทางนี้ ก็ สิมีพริก หลายสายพันธุ์ครับบวบ บักเขือ บักเขือหางกบครับบักเขือหางกบบักเขือยาวเฮา รอบข้างบริเวณก็สิมีต้นเขียบมีข่ามีตะไคร้ กล้วยหอมนะครับกล้วยหอม กล้วยอีหวังบ้านเฮา เพิ่นก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับเป็นแถวเป็นแนวเป็นระบบระเบียบ รู้สึกว่า ได้มากได้ผล อย่างคุ้มค่านะครับพี่น้อง ก็ พาพี่พาน้อง ชมเบิ่งครับเยี่ยมชมเบิ่งนะครับ สำหรับผักสวนทางสวนของเพิ่น มื้อนี้ก็ ขออนุญาตนำเจ้าของ สวนเพิ่นแล้วก็เลยขอ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ของอยู่ของกินน้ำหัวน้ำสวนเพิ่น หลายอันหลายอย่างนะครับ สำหรับ เพิ่นสิปลูกผสมผสานนะครับปลูกผสมผสาน ฝรั่งก็สิมีหลายสายพันธุ์นะครับทั้งฝรั่งกิมจู ใจแดงใจขาวมีหมดครับ โอ้บักฮวงเพิ่นดกคักพี่น้องฮวงเพิ่นดกคัก เพิ่นหัวก็เริ่มเฮ็ดได้สิเข้าปีที่2นะครับ ตามแวะไปแวะมา ก็เลยอยากให้พี่ให้น้อง เยี่ยมชม เป็น แนวทาง เพราะว่าการสร้างอาชีพหรือการเฮ็ดแนวนี้นะครับ ผู้ใด มีจุดมุ่งหวังหรือ มีความ บ่ละมีความพยายาม นะครับ ตั้งอกตั้งใจเอาใจใส่ ในการ อยากสร้าง ให้เป็นแรง เงินแรงทอง แรงของอยากของกินนะครับ นี่แหละครับชีวิต เกษตรกร แบบ ใส่ชีวิตแบบสบายๆแบบมีความสุขนะครับเป็นธรรมชาติ ส่วนน้องเพิ่นก็ ขุดลอก ปูผาดำครับพี่น้องเพิ่นก็ปล่อย ปูปล่อยปลาปล่อยกุ้งปล่อยหอย ลงใน บ่อเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นบ่อ สำหรับปรับเปลี่ยน ถ่ายเทระบายน้ำ ออกนะครับ เบิ่ง ตัวอย่างครับเพื่อนๆสามารถเฮ็ดให้ เนื้อที่เฮาบ่หลายเฮาก็เฮ็ดได้ครับเฮาสิเลี้ยงหอยเลี้ยงปู เฮาก็เลี้ยงได้ครับ เพราะว่า ส่วนต่างที่ส่วนดีนะครับผม มองเบิ่งแล้วคือเพิ่นเฮ็ดแบบ ถูกระบบระเบียบนะครับ มีหอดผักแวนครับพี่น้อง มีหอดผักแวน ผักไผ่นะครับ อันนี้สิเป็นบ่อ ปลาช่อนนะครับ เพิ่น เฮ็ดได้ดีดีครับพี่น้องเฮ็ดได้เยี่ยม นะครับ ก็ขอ ให้เขามาเบิ่งครับให้เขามาเบิ่ง ส่วนผักไผ่นี่เพิ่นก็สิมี ขายตลอดปีนะครับมีขายตลอดปี ใน คลองของเพิ่นที่เพิ่นได้ ปล่อยน้ำเข้ามาใส่ เพิ่นก็สิ ได้รับผลประโยชน์จาก สิ่งที่ กับพวกเขาเหล่านี้นะครับจะเป็น ผักแวนผักไผ่เก็บขายอยู่เบิดปีเบิดชาติพี่น้อง เพิ่นว่า เกษตร วิวัฒนาการครับพี่น้องคู่มือนี้วิวัฒนาการ ด้วย ความสามารถความสติปัญญา ในการเหตุการณ์ทำนะครับ ก็ฝาก ถึงน้องๆพี่ๆทุกคนส่วนทางนี้เพิ่นก็สิปลูกไม้ครับเพิ่นก็สิลงของไม้ ยัง บ่ทันได้ ลงเพิ่นก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ก็เรียนเชิญครับ เขามาเยี่ยมชม ทางสวนเพิ่น นะครับ อันนี้เพิ่นก็ปล่อยน้ำเข้ามา ไหลเวียนครับเลี้ยงไหลเวียนในหัวในสวนเพิ่นในหนองในคลองเพิ่น ทุกภาคส่วน ขอเชิญชวนผู้ที่ มีจิตใจ รักทางด้านเกษตรนะครับ เกษตรแบบพอเพียงตามรอยพอเพิ่นกับพาพระธรรมเฮากับดำรงชีพ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ปลูกทุกอย่างที่ได้กิน นะครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกล หรือน้องนุ่ง ทุกคน ที่กำลังจับตามองหา นะครับก็ได้วางแผนเบิ่งวิธีการวางแผนของเพิ่นครับ น้ำคลองเพิ่นก็จะปลูก ยกระดับวางแผนเปลี่ยนเพิ่นให้ได้ดีดีครับชั้นเยี่ยม น้ำหนองหดผักหด ต้นไม้เพิ่น <coughs> ก็ รู้สึกว่า แบบสบายครับ น้ำเพิ่นก็ เอาหด พืชไม้หรือพืชผักเพิ่นก็ง่ายๆนะครับเพิ่นเฮ็ดคลองไว้ เพื่อ เอาน้ำพวกนี้ หดพริกหด มะเขือเพิ่นนะครับ ได้หลายอย่างครับเพิ่นได้หลายอย่างสำหรับอยู่ในหนองเพิ่นนี่ ปูปลาบ่หาตั้งแต่ จกเสาะเกลือบ่หาแตาสารไว้ไงนะครับเฮาเฮ็ดได้เพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้ ฝาก ทุกคนทุกชนชั้น นะครับ ผมจึงได้นำพาเอาสิ่งที่มีประโยชน์มาให้พี่น้อง ครับสำหรับระบบน้ำโซลาร์เซลล์เพิ่นนะครับ ก็สิระบายไหลเข้าหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับ พี่น้องก็ เบิ่งเอาครับเพราะว่า น้ำใสดีนะครับน้ำใสดี เย็นเจี๊ยบ ระบายน้ำอยู่ตลอดนะครับระบบโซลาร์เซลล์ ครับดีแห้งครับพี่น้องอันนี้บ่อผักพาย อันนี้เพิ่นปล่อยยังครับนี่แม่นี่ โอ้อันนี้เพิ่นปล่อยกุ้งปล่อยปลาซิวว่าซั่น เพิ่นกะ เฮ็ดเองครับ ให้พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดซอยเสียหญ้าเสียยู นะครับปล่อยกุ้งปล่อยซิว ในน้ำเพิ่นกะ ปลูกผักพาย นะครับ ดีเลยครับพี่น้องอันนี้สำหรับผักพริก เพิ่นก็ปลูกไปหลายหม่องหลายที่ครับ มีแต่เอากับเอามีแต่ได้กับได้นะครับความอุดมสมบูรณ์ ความผาสุกครับอันนี้ฝรั่งกิมจูครับฝรั่งกิมจู เพิ่นก็ได้มากได้ผล หลายรอบหลายรอบแล้วครับ นะครับ อย่างของเพิ่นเพิ่นก็สิ พยายาม ตัด กิ่งบ่ให้ ต้นสูงต้นใหญ่ นะครับเพิ่นสิพยายาม ตัด ตอนออกให้เขาแตกอมบ่ให้เขาต้นเขาสูงนะครับพี่น้อง เพื่อที่ได้ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ให้มากดกนะครับ นี่คือ เพิ่นก็ได้วางระบบน้ำครับสายน้ำหยด ไปตลอดเป็นแถวเป็นแนวนะครับส่วนหญ้า เพิ่นก็ได้เอาครับเพิ่นก็ได้ก็เสียเอานะครับพี่น้องภาษาพื้นบ้านเฮา ยาดีก็คือ บักโจบักจอบเฮา <laughs> นะครับพี่น้องทุกคนทุกท่านก็เข้ามา เยี่ยมชมเบิ่งครับช่องทางการสร้างอาชีพ เสริมหรือการเฮ็ด เกษตรแบบ โบดบ่จน ทุกคนทำได้นะครับ สร้างรอยยิ้มกับครอบครัว ให้มีความสุขเกิดประโยชน์ นะครับได้อยู่ได้กิน ได้ค้าได้ขาย ทุกคนทุกชนชั้นนะครับน้อมรับ นะครับหันหน้าหันตาเข้ามาครับหันหน้าหันตาเข้ามาเบิ่ง มาพิจารณาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำ เพิ่นเฮ็ดได้ครับเพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้ นะครับ สุขภาพเฮาก็ดีครับการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน สุขภาพก็ดีนะครับ การอยู่การกินบ่อึดบ่อยากนะครับ สำหรับ พี่น้องเฮา เข้ามา ศึกษาเบิ่งครับศึกษาเบิ่ง การ เฮ็ดเกี่ยวแก่กับภาคเกษตรนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องทุกๆคน เข้ามาเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจ ภาคส่วนทางสวน คนรักเกษตร คนจนผู้ยิ่งใหญ่ก็ขอนำภาพอันดีๆ กับสวนของพี่ของน้อง ให้พี่ให้น้อง ส่งต่อ เบิ่งเป็นแนวทาง แบบอย่าง ที่สิสามารถ ประกอบอาชีพ ให้ อยู่ดีกินดีนะครับ ต่อไปมื้อข้างหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีและมีความสุขครับ